ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2025 ทัวร์ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเทคโนโลยียานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รถยนต์ที่น่าสนใจและแนวโน้มของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก หากคุณชื่นชอบรถยนต์ชอบติดตามข่าวสารใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่จากค่าย toyota ที่น่าจับตามองที่สุดในปี 2025 ไม่ว่าจะเป็นด้านการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งราคาในตลาดประเทศไทย ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล รถจาก toyota ในปีนี้มีหลายรุ่นที่น่าสนใจอย่างยิ่ง toyota เป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้ทั่วโลกมายาวนาน ด้วยความทนทานประหยัดน้ำมันและบริการหลังการขายที่ยอดเยี่ยม ปี 2025 นี้ toyota ได้เปิดตัว SUV หลายรุ่นที่มีการปรับโฉมใหม่ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และยังตอบโจทย์ทุกการใช้งานของผู้บริโภคชาวไทยอีกด้วย มาเริ่มกันที่ Toyota Corolla Cross รุ่นปี 2025 รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในไทย โดยในรุ่นปีนี้มีการปรับดีไซน์กระจังหน้าใหม่ให้ดุดันยิ่งขึ้น เพิ่มระบบช่วยขับขี่ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด และปรับปรุงช่วงล่างให้การขับขี่นุ่มนวลกว่าเดิม Corolla Cross มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริด เครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตร 140 แรงม้า และรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ด้วยอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ในเรื่องของราคานั้นรุ่นเริ่มต้นของ Corolla Cross ปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 999,000 บาท และรุ่นท็อปไฮบริด Premium Safety อยู่ที่ราวๆ 1,254,000 บาท ถัดมาคือ Toyota Fortuner รุ่นปี 2025 รถ SUV สายพันธุ์แท้ที่ออกแบบมาสำหรับการลุยโดยเฉพาะ Fortuner ได้รับการอัปเกรดใหม่ทั้งภายนอกและภายใน โดยรุ่นปีนี้เพิ่มระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบใหม่ที่ตอบสนองได้แม่นยำยิ่งขึ้น พร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร 204 แรงม้าที่ให้แรงบิดสูงถึง 500 นิวตันเมตร เหมาะมากสำหรับสายเดินทางไกลหรือลุยทางออฟโรดภายในห้องโดยสารของ Fortuner ปี 2025 ยังเพิ่มความหรูหราด้วยวัสดุ Soft Touch และหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เต็มรูปแบบราคาเริ่มต้นของ Fortuner ใหม่อยู่ที่ประมาณ 1,419,000 บาทสำหรับรุ่น 2.4G และรุ่นท็อป GR Sport 2.8 4WD อยู่ที่ประมาณ 1,899,000 บาท อีกหนึ่งรุ่นที่ได้รับความสนใจมากในปีนี้ก็คือ Toyota Yaris Cross 2025 SUV ขนาดเล็กที่เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ด้วยดีไซน์สปอร์ตขนาดกระทัดรัดแต่พื้นที่ภายในกว้างขวางเกินคาด รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ไฮบริด 1.5 ลิตรพร้อมระบบมอเตอร์ไฟฟ้าที่ช่วยลดการใช้น้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม Yaris Cross ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบด้าน เช่นระบบเตือนก่อนการชนระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคันราคาของ Yaris Cross ปี 2025 จะเริ่มต้นที่ประมาณ 799,000 บาท และรุ่นท็อปอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาท ต่อกันด้วย Toyota RAV4 2025 SUV ระดับพรีเมียมที่ผสานความหรูหราและความแรงไว้ในคันเดียว RAV4 ปีนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด 2.5 ลิตรให้พละกำลัง 218 แรงม้า และยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัตโนมัติที่ปรับเปลี่ยนตามสภาพถนนได้แบบอัจฉริยะ ช่วยให้การขับขี่มั่นใจทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอก RAV4 2025 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าและไฟหน้าแบบเลดใหม่เพิ่มความดุดันและมีเอกลักษณ์ส่วนภายในใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังแท้ระบบเสียง JBL และหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วราคารุ่นเริ่มต้นของ RAV4 อยู่ที่ประมาณ 1,699,000 บาท และรุ่นท็อปจะอยู่ที่ประมาณ 1,899,000 บาท สุดท้ายคือ Toyota Land Cruiser Prado 2025 SUV สายลุยระดับตำนานที่ได้รับการอัปเกรดใหม่หมดจดทั้งคัน รุ่นนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัย เดินทางไกล หรือแม้แต่การใช้งานในเส้นทางธุรกันดาร เครื่องยนต์ของรุ่นใหม่เป็นแบบไฮบริดเทอร์โบ 2.4 ลิตร ให้พลังถึง 326 แรงม้า และแรงบิดกว่า 630 นิวตันเมตร Land Cruiser Prado ยังติดตั้งระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติ พร้อมกล้อง 360 องศาระบบควบคุมการขับขี่แบบ Multi Terrain Select และภายในหรูหราระดับ SUV หรูยุโรปราคาของ Prado 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 3,590,000 บาท และรุ่นท็อปอาจแตะถึง 4 ล้านบาท จะเห็นได้ว่าในปี 2025 Toyota ได้ปรับ line-up รถ SUV ของตนให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น เพื่อตอบสนองต่อกลุ่มลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นคนเมืองครอบครัวใหญ่สายลุย หรือผู้ที่ต้องการรถที่มีทั้งสมรรถนะและความหรูหรา toyota ก็มีตัวเลือกที่ครอบคลุมทุกกลุ่ม นอกจากเรื่องดีไซน์และสมรรถนะแล้ว toyota ยังให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบายภายในรถเป็นอย่างมาก ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกล หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ตอบโจทย์ในปี 2025 toyota ถือเป็นแบรนด์ที่น่าจับตามองมากที่สุดค่ายหนึ่ง และแน่นอนว่าในอนาคตอันใกล้ก็ยังมีรุ่นใหม่ๆเตรียมเปิดตัวอีกหลายรุ่น ฝากกดติดตามช่อง 2025 ทัวร์เพื่อไม่พลาดการอัปเดตยานยนต์ใหม่ๆ รถเปิดตัวใหม่รีวิวสมรรถนะและข้อมูลราคาล่าสุดจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ